พบกับ
พบกับช่องประภัยพิพานทอง
ช่องประภัยพิธาทองนะคะ
วันนี้
เราก็จะมา
เราจะมา
รีวิว
รีวิวการ์ดนะคะแม่
การ์ด
เออรีวิวการ์ด
แหม่มจะย้ายออกนะคะ
เออ
เอ๊ะ
นี่นะอันนี้ออก
อันนี้ย้ายย้ายโรงเรียนนะคะแต่
เออ
เอออย่า
อันนี้เฉพาะห้องเดียวนะคะ
ทุกคนคะแถมยังมีขนหมานะคะ
อันนี้ของ ตอนนี้
ขนหมานิ่มมากเลยค่ะว้ายขนหมานะคะนี่คือขนหมาเออราคาห้าร้อยนะคะ
สามคนค่ะ อัน คน
ใครสนใจทักมาเลยค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ห้าร้อยค่ะ
นี่นะคะนี่นะคะค่ะ
อาจจะ
อันนี้นะคะ
น้อยกว่านั้นก็ได้ อันนี้ของห้องหนึ่งนะคะ เราห้องสองนะคะ
เออ
เราเอาแอบมาดูนะคะ
อันนี้ห้องสอง อันนี้ห้องสอง
นี่นะคะ
รักทุกคนจากอัดนะคะ
เออ
เอ้ยรักแม่แหม่มจากอัดนะคะนี่นะ
อาจารย์
เออ เออ นี่นะคะ ผมขอให้ให้ครูแหม่มมาไม่เมียแต่ความ
หาย
ความสุขนะ
สุขนะ ครับ ผมให้
โอ้ยยังนี่
ขอให้มี
เออ
อยู่ป .4 แล้วยังอ่านหนังสือไม่แตก
สุขภาพแข็งแรงนะคะแม่แม่
ไม่ มันเขียนเรื่องแข็งแรงนะครับ
อ๋อ หายหาย
แม่แม่น
เออ
ขอบคุณครับ
อืม
และแม่แม่แม่นใจดี
แก
แม่แม่ม
ที่สุดแม่แม่นนอนหนู
อันนี้นะคะนี่ค่ะ
แม่แม่นใจดี
คนต่อไปนะคะ รัก
คนต่อไป
รักครู
แม่แม่ม
ผมรักแม่แหม่ม แล้วก็ได้
ผมเส้นไหนเขาบอกไหมว่าผมเส้นไหนลูกผมมีหลายเส้นนะ
แล้วก็นี่นะคะหนูรัก
ผมหมายถึงผู้ชายค่ะ
อ๋อ
แม่
โอเคเข้าใจ
แหม่มนะคะ
อันนี้คือ ของของโอ้ย
ครูประเพพิพันธ์ทองนะคะ
ของอันนี้ของเด็กหญิงดวงกมลนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยว
รักแม่แม่ม
รักแม่แม่ม
รักแม่แม่มรักแม่แม่ม
รักแม่แหม่มรักแม่แหม่มนะคะ เพื่อนอ่านอันนี้เราจะอ่านให้ฟังนะ
อย่าโอ๊ย นี่เดี๋ยวเราเปิดเลยนะคะ
อ่ะ หนูพวกละ
เฮ้ย
พวกหนูรักแม่แหม่ม
เฮ้ย ขอให้แม่แม่มีความสุขภาพร่างกายแข็งแรง
วันที่เขียน วันศุกร์
อ่าถ้าหนูทำอะไรผิดไปหนูก็ขอโทษด้วยค่ะ รักแม่แม่ แม่แม่ที่สุดใน
อืม แม่แหม่
อ่านดี
โลก
นี่
ๆอ่าน
ต่อเลย
เพื่อน
คลิปอยู่
ค่ะ
นี่แม่แม่มีอะไรจะบอก จริง ๆ เพื่อนนะนะเขียนถูกแต่ยายฟิล์มอ่ะแกล้งอ่านของเพื่อนผิด
ใช่ค่ะเพื่อนอ่านผิด เอ๊ะ
แม่แม่
ยายฟิล์มมันไร้กาจยายฟิล์มมันไร้กาจ
ผิดค่ะ เออดูนี่
โอเค ออกไป
เนาะไปเนาะใช่ไปไหมเนี่ยอยู่หลังแม่แม่
แม่แม่ นี่ค่ะ แม่แม่ค่ะไม่ได้โกหกนะคะแม่
ใช่ปะวะหรือไอ้หอม
ศุกร์ที่สิบ
แม่ค่ะแม่แม่
ยายโต้งหรือยายไปวะ
หกพฤศจิกาย
แม่แม่
โอ้ยยายไปอู้ยายไปก่อนตั้งแต่เช้ายังไม่เลิกก่อน
น เนี่ยแม่แม่จากเด็กหญิงพัชราพร
แม่แม่เขาเขียนว่าแม่แม่
โอ้แม่แม่
จำปีการนะคะสี่ทับหนึ่งค่ะ
โอเคโอเค
อันนี้สี่ทับสองเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังนะคะเรา
สรุปว่า สรุปว่ามามารีวิวการ์ดเพื่อให้แม่แหม่มซื้อเงี้ยเหรอเรา
ค่ะค่ะค่ะ
ห้าร้อยค่ะ
สนใจทักมานะคะสนใจนะคะ
ใช่ อันนี้สวยแล้วค่ะ
คนหาค่ะ
อันนี้สวยแล้วค่ะ
ขอให้แม่แหม่มมีความ
โอ้นี่สวย
ถ้าใครอยากได้บอกให้พวกหนูทำให้ได้นะคะ
สุขมากๆนะคะหนูจะเป็นกำลังใจให้แม่แหม่ม แบบนี้สวยนะคะมีทั้งแบบนี้และให้แม่แหม่มโชคดี
หนู อันนี้นะคะ ขนหมาราคา 500 นะคะใครจะซื้อสนใจทักว้าย
เสียงแก้วจะแตกแล้วแม่แหม่มนะคะ นี่ค่ะ
ทักมาเลยนะคะ 191 นะคะตำรวจไปหา
อย่า เสียงดังเดี๋ยวเจ็บ
โอ
ถึงบ้าน
คอ
เคค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ นี่นะคะเฉพาะห้องเดียวก็เยอะ
นี่อันนี้ อันนี้แม่ค้าตัวจริงค่ะ
นะคะ นี่นะคะ
ขายขายของเก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะค่ะของด้านหลังมีแบบ
อ๋ออันนี้ของอัดแม่แหม่มจำได้ของอัดจะไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะของอาจจะ
อันนี้คืออันนี้คือของใครไม่รู้นะคะ
อืม
แต่เราขายราคาหนึ่งบาท
แต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยของเปาจำได้เปาก็ไม่เหมือนใคร
อันนี้หนึ่งร้อยนะคะ
เพราะเปาเป็นซาลาเปาคนอื่นเป็น
อันนี้ห้าเก้า
คนอื่นเป็นคนหมด
แต่หนูก็ชอบแต่หนูก็ชอบ
อันนี้หนึ่งบาทนะคะไม่ค่อยสวยค่ะหนึ่งบาท
นี่นะคะมีเยอะมากนะคะ ใครสนใจทักทักมาเลยนะคะ
ไม่ต้องว่าใคร
เสียงเพื่อน
โอ๊ย
อันนี้ปะ
ดังมากเลยค่ะ
อันนี้สวยมากขายห้าเก้านะคะ
อันนี้ของใครลูก
ห้าเก้านะคะ
ของใครลูกพี่ต้น
แม่แม่พิมพ์ชายมันเป็นไข้แล้วมันมาบ่นหนูหนูเสียงดังเหรอ
สารสีโคตรค่ะ
โอ้ยอีฟชายไม่
ใช่
อันนี้สวยนะคะของนัช
สบาย
ของ
ชานนท์นะคะ ของนัชชานนท์ค่ะ ใครสนใจทักมาเลยนะคะอย่าแป๊บนึงนะคะ
โอเค
เนี่ยค่ะ
ทักทักมาแล้วไงต้องโอนไหมคะ
โอนได้ค่ะ
โอนโอนหรือจ่ายปลายทางคะ
โอนได้ค่ะ สวยไหมคะ
จ่ายปลายทาง อันนี้ของใครลูก
อันนี้ของเด็กหญิงเมนตราศักดีค่ะ
อันนี้ขายห้าบาทค่ะ
อ๋อของมินตรา
ลายสวยมากนะคะ
อืมลายสวย
ข้างในนะคะ เขียนว่าขอบคุณค่ะ ที่สอนพวกหนูมานะคะ
สวยมาก
อืมอืม
มาสวย
ขอบคุณมากเลยค่ะ หนูรัก
มาเร็ว
ครูนะ
นี่นะคะ เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะของ
เพื่อนนะคะ ไม่รู้ของใครไม่รู้ไม่ได้
อืมอืมจ้าลูก
พวกเรารักแม่แมมขอให้แม่แมมมีความ
โอ้โห จะปล่อยทำไม รวบไว้มันเรียบร้อยดี
สุข
นี่นะคะ
รวบไว้มันเรียบร้อย
แข็งแรง
นี่อย่าเขาจะเชิญเพื่อนมา นี่นะคะทุกคนเพื่อน
อ่ะไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่หน้าจอสิไปอยู่หน้าจอสิ
อันอันอันนี้คือของที่ทุกคนในห้องให้อุ้ย
โอ้ยอยู่ในรถเยอะ
อันนี้หนูให้ค่ะอันนี้หนูให้
แต่เว้นพวก
อยู่ใน
อยู่ใน
ผู้ชาย
รถหมด
รถอีกนะคะ
นะคะ อันนี้อันนี้ของหนูนะคะ อันนี้หนูให้นะคะ อันนี้หนูให้
อยู่ในรถอีกขนขึ้นมาไม่ไหว
อันนี้ราคาห้าบาท
โอ้ห้าบาท
อันนี้ราคาหนึ่งร้อยอันนี้ได้เยอะนะคะ
แม่แม่อันนี้ได้เยอะนะคะถ่ายรูปกับแม่แม่แบบนี้
ค่ะ ขายค่ะ
ขาย
อันนี้หนึ่งบาท
แล้วขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ
นี่ อันนี้เก้าร้อยเก้าสิบ่เก้าค่ะ
นี นี่ของใครเอ่ย ของยาย
โอ้ยล้านอันนี้หนึ่งล้านนะคะหนึ่งล้านไม่หักนะคะหนึ่งล้านเต็มนะคะ
ของยายเอมยายเอมกับยายมีน
หนึ่งรัก
อ่าถ้าอยากถ้าอยากได้โอน.